โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่
นี่ผมอยู่งานอำเภอวันที่6 แล้ว
สมุนไพร
คุณอาครับวันนี้วันที่ 6แล้วใช่ไหม
มีคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคะฉะนั้น
วันนี้วันที่6แล้วเมื่อวานผมพูดผิดนึกว่าวันที่ 4วันนี้วันที่6 แล้ว
ลองรีบชิมรส
หน้างานอำเภอแล้ว
กระทาหันตัวโตสูตรของเมืองสุโข
วันนี้อย่ามาดูงานลูกค้ากันพระอุตคุต
เชิญเลยค่ะไม่ลองไม่รู้แค่กลิ่นนี่ก็แหมนะทนไม่ไหวแล้วอ่ะลองชิมดูนะคะแล้วท่านจะหยุดไม่อยู่จริงๆค่ะ
ให้องค์นารายณ์คุ้มครองครับ เดี๋ยวมาดูพระอุตคุตกัน นะครับ
ที่บอกว่าซื้อไป2 ตัว 3 ตัวจะพอไหมเนี่ย
อยากจะเริ่มวาดแล้ว
ใครได้ทานก็วางไม่ลงนะคะ
ใครอยากได้หลวงพ่อกลวยบอกนะครับโอ้ลืมกันแล้วลืมกันแล้วเด็ก
มีโอกาสแล้วเชิญเลยนะคะราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยมาแล้วค่ะมาให้ท่านได้ลิ้มลองนะคะรสชาตินกกระทานะ
ๆ จาก คลองถมครับลูกพ่อค้าแม่ค้าลพบุรี โอเคครับเดี๋ยวจัดการงานกันเลยดีกว่า
นุ่ม ถึงรสชาติของสมุนไพรและเครื่องปรุงค่ะ
พี่ชายหมูปิ้งยังไม่มา งั้นผมขอยืมวาดพระอุตคุตก่อนนะครับ เดี๋ยวของมารับจากต่างจังหวัด แต่ยังมีหลวงพ่อกลวยอยู่ใครอยากบูชาหลวงพ่อกลวยบอกนะครับ
ตรงนี้เลยค่ะนะหอมเกรียมกระเทียมพริกไทย
คิดถึงกันหรือเปล่า
นกนี่ย่างตัวเหลืองนะคะเนื้อนุ่ม
ผมกางรูปเตรียมพร้อมวาดแล้วใครอยากบูชาหลวงพ่อกลวยอยู่หน้างานเกษตรลพบุรีนะ ต้องมาดูด้วยตานะภาพวาดต้องดูด้วยตากล้องได้อีกอารมณ์หนึ่งนะโอเคครับวาดรูปแล้วมาดูพระอุตคุตกัน หน้าพระ
ตามกลิ่นเดินตามเสียงมาเลยค่ะ
สวยเลยครับ
ราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัย
<laughs> โอเคครับจะวาดให้ดีครับพี่ชาย
ย่างกัน ร้อนๆเลยนะคะแหมได้กลิ่นเครื่องเทศสมุนไพรนี่ก็เย้ายวนน้ำลายหกแล้ว
พระอุตคุต แต่ เส้นจะ เหมือนส่องกล้องไปเส้นบางไงไม่รู้ น้ำหนักไม่ถึงแต่ดูจากตาจริง จะมีความหนักกว่านะจุดที่ลึกที่สุด
มีโอกาสแล้วก็เชิญเลยนะคะมาแวะลองชิมค่ะราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัย
กล้องกับตาคนละอย่างกันเลย <laughs> โอเคครับ ได้หน้าพระอุตคุตแล้วเดี๋ยวผมปรับไปเรื่อยๆ
ของแท้แน่นอนเลยค่ะเจ้านี้ไม่ต้องห่วงนะคะนกกระทาหันตัวใหญ่ๆ
เหมือนช่วงนี้ยังผิดอยู่ โอเคครับโอ้สวยเลย
ค่ะหมักด้วยสมุนไพรเครื่องเทศแล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ
ชักอยากวาดหน้าพระกลับไปปั้นหน้าพระเลย
ให้ถึงเนื้อในหอมกลิ่น
<laughs> เริ่มอยากปั้นพระแล้วเหรอ
กระเทียมพริกไทยย่างกันเทียมเกรียมเหลืองอร่ามนะคะโอ้โหเนื้อก็นุ่ม
ครับเดี๋ยวมาดูองค์พระอุตคุตกัน ขอบคุณงานเกษตรลพบุรีที่ให้วาดครับ
หอมไม่มีนะคะรับรองได้นะจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดอร่อยถึงใจแน่นอนนะคะ
ใครอยากบูชาหลวงพ่อกลวย
หยุดไม่อยู่ค่ะความอร่อยนะคะรออยู่ตรงนี้แล้วนกกระทาหันตัวโตๆเป็นราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัย
อยู่หน้างานเกษตรลพบุรีนะครับไม่รู้พี่ชายร้านหมูปิ้งมาหรือเปล่าผมวาดตรงร้านพี่หมูปิ้ง โอเคมาลุยพระอุตคุตกันต่อเดี๋ยว
เป็นเจ้าแรกที่คิดสูตรนี้ขึ้นมา ไฟแล้วนี่แหมไม่ได้กลิ่นสมุนไพรแท้
โอ้โห พระองค์อุตคุตหน้าสวยเลยครับ
ๆมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะคะสมุนไพรทั้งหลายเนี่ย
หน้ากลับไปปั้นมากเลย ได้อารมณ์มากเลย
เชิญเลยค่ะเดี๋ยวใส่ถุงให้พี่เอากี่ตัวเลือกมาเลยค่ะเอาตัวไหนก็ได้
วันนี้พี่ชายร้านหมูปิ้งไม่มา
ราคาไม่แพงค่ะไม่แพงอย่างที่คุณคิดเลยค่ะ
ผมก็เลยอยู่ตรงร้านพี่ชายแล้ว ไงอย่ามาดูพระองค์อุตคุตกันขอบคุณร้านพี่ชายหมูปิ้งขอบคุณงานเกษตรแฟร์ที่ให้นั่งวาด
ราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยอันนี้ต้นตำรับเลยค่ะน้ำจิ้มสูตรเด็ดทานกับนกกระทาย่าง
พระองค์อุตคุตนะครับ
เหลืองเกรียมกระเทียมพริกไทยและเครื่องปรุงสมุนไพร
อย่าวาดตัวกันดีกว่า
มันหอมและนุ่ม
รถวาดไม่สวยไงขอโทษทีนะครับ
อร่อยค่ะ รับรองอร่อยลิ้นนะคะ
โอเคครับไปคอไปตัวแล้วครับ
รสชาตินุ่มหอมแบบนี้โอ้โห
ขอบคุณงานเกษตรแฟร์ ลพบุรีวันที่6ครับที่ให้วาดองค์อุตคุตครับ
ตัวน่ะ หลายคนบอกมาซื้อไปไม่พอหรอกคนช่วยชิมเยอะนะคะต้องกลับมาซื้อใหม่กันอีกนะคะ
ขอบคุณเด็กๆที่มา เรียนรู้อยากรู้เรื่องวาดรูป portrait ก็เลยให้แบบฝึกไปง่ายๆ ไปวาดครับ โอเคครับ
มาชิมกันให้ได้เลยนะคะ ราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยต้นตำรับเลยค่ะสูตรน้ำจิ้มเด็ดๆโดยเฉพาะนะคะ
<laughs> เรียนกันตรงนี้เลย ข้างถนน โอเคครับเดี๋ยวมาวาดต่อแล้ววาดองค์อุตคุตต่อแล้วพระองค์อุตคุต
เครื่องหมัก นะหมักนกกระทาตัว โดยเฉพาะเครื่องสมุนไพรเครื่องเทศกระเทียมพริกไทยขาดไม่ได้ค่ะนะคะหมัก
โอ้ จะ ได้ พระองค์พระอุตคุต
ซอสปรุงรสนะคะรับรองว่า
ครึ่งองค์นะครับ
ถึงเนื้อในของนกกระทาเลยและเอามาย่างไฟร้อนๆใหม่ๆหอมเกรียมกระเทียมพริกไทยเครื่องเทศสมุนไพรครบสูตร
ต่อไปเหมือนเนื้ อไหล ตรงนี้หาย อนาโตมี <laughs> งานไทยก
ทานกับน้ำจิ้มสูตร็เด็ดรับรองว่า
มีอนาโตมีด้วยนะเด็กๆมีกระดูกด้วยนะแต
รสชาติกลมกล่อมอร่อยอร่อย หอม มันอร่อยนะคะถูกอกถูกใจถูกปากถูกใจทุกคนค่ะ
่ว่า เขาต้องการความผิว
มาเลือกรับประทานกันได้นกตัวใหญ่ๆนะคะ
นี่เป็นความผิว งานไทยจะมีความผิว
ค่ะตัวโตๆค่ะหมักด้วยสมุนไพรแล้วก็น้ำซอสสูตรเด็ดนะคะสูตรไทยก็สูตรไทย
เหมือนเส้นตรงนี้
ราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยค่ะได้ทานแล้วท่านจะติดใจเดินตามกลิ่นเดินตามเสียงกันมาเลยนะคะอยู่ทางด้านนี้แล้วย่างกันสดๆร้อนๆค่ะนกกระทาหันตัวโตๆหมักด้วยสมุนไพรกระเทียมพริกไทยถึงเครื่องหมักกันจนเข้าเนื้อรสชาติเนี่ยหอม
โอเคครับ
มันอร่อย
เดี๋ยวปรับไปเรื่อยทำฝั่งนี้แล้ว
น้ำจิ้มสูตรเด็ดๆนะคะเหมาะที่จะเป็นกับแกล้มนะคะนะมีเบียร์วุ้นแก้วใหญ่ๆนะคะหรือไม่ก็เป็นอาหารนะคะ
จีวร พระองค์อุตคุตนะ <laughs> ขอบคุณงานเกษตรลพบุรีวันที่ 6นะที่ให้วาดรูปพระองค์อุตคุตครับ
ทานกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้ทั้งนั้น ค่ะนกกระทาหันเมืองสุโขทัย ล่ำลือกันนะคะมาไกลเลยนะคะบอกว่าอร่อยมาก
นี้ฝนลงเม็ดผมขอวาดหงต่อแล้วกัน
เชิญเลยค่ะเดี๋ยวใส่ถุงให้พี่ ตัวเลือกมาเลยค่ะเอาตัวไหนก็ได้
เอาพระอุตคุตเก็บไปก่อนนะเดี๋ยว
ราคาไม่แพงค่ะไม่แพงอย่างที่คุณคิดเลยค่ะ
ปาดไปแล้ว ก็ยังไงอยู่เหมือนกัน
ราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยอันนี้ต้นตำรับเลยค่ะน้ำจิ้มสูตรเด็ดทานกับนกกระทาย่างเหลืองเกรียมกระเทียมพริกไทยและ
ผมวาดหงก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวฝนหยุดเดี๋ยวมาวาด พระอุตคุตกันต่อ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูหงกัน
เครื่องปรุงสมุนไพรมันหอมและนุ่ม
ขอให้หงคุ้มครองทุกคนนะครับ
อร่อยค่ะ รับรองอร่อยลิ้นนะคะ
ใครอยากได้หงลองเดินมาดูนะสวยเลยแต่เป็นทีฝนหน่อยนะครับ
นุ่มหอมแบบนี้โอ้โห
ขอบคุณงานเกษตรลพบุรีที่ให้วาดหงพระอุตคุตครับ
พอแล้วนะ3ตัวนะ หลายคนบอกมาไปไม่พอหรอกคนช่วยชิมเยอะนะคะต้องกลัมาซื้อใหม่เป็น
วันที่ 6 แล้ว ตอนนี้องค์ประกอบหงส์จะเสร็จแล้วนะครับ
สุโขทัยสูตรของทอดเองเลยนะคะสมุนไพร
ฝนก็เริ่มจะหยุด ถ้าฝนหยุดเดี๋ยวผมจะวาดพระองค์อุตคุตต่อ
กระเทียมพริกไทยนี่ขาดไม่ได้แน่
โอเคครับ
นะคะแล้วก็ย่างไฟ
เดี๋ยวมาดูหงส์กัน
หอมฉุยเลยค่ะเดินตามกลิ่นกันมาเลย
หรือว่าผมจะกลับไปห้องแล้วก็ไปทำพระองค์อุตคุตอย่างเดียวเลย
ราชานกกระทาเมืองสุโขทัยมาแล้วจ้ะ
ส่งลูกค้า โอเคครับ
ราคาไม่แพงอย่างที่คิด
ขอให้หงส์เจริญใจครับขอบคุณงานเกษตรลพบุรีวันที่6นะ
นะ ลิ้มลอง แล้วจะติดใจรสชาติ ทั้งหอมทั้งมันนะคะเพราะเขาหมักถึงสมุนไพรหมักถึงเครื่องเทศและหมักถึงกระเทียมพริกไทยโดนไฟเนี่ยมันยิ่งหอมค่ะเดินตาม
วันนี้ผมขอกลับไปทำงานที่ห้องต่อแล้วครับ ทำงานลูกค้าที่ห้องดีกว่า ผมไม่ไหวผมตากฝนมาหลายวันแล้วผมจะไม่สบายเอาไว้ผมคงไม่สบายแหละตอนนี้ผม โอเคครับอย่าไปดูงานที่ห้องเลยครับ ไม่ไหว โอ้ยฝนเนาะฝนนี่หน้าฝนก็เป็นธรรมดา โอเคครับกลับแล้วครับ ขอโทษพ่อค้าแม่ค้างานเกษตรลพบุรีวันที่6ที่อยู่ไม่ไหวครับมันไม่สบายกลับไปกินยาก่อนครับ องค์นารายณ์คุ้มครองครับ
ผมกลับห้องแล้วครับ เดี๋ยววาดพระอุตคุตกันต่อเลย ไม่ไหวตากฝนจนผมเพลีย ไม่สบายอะ กลับมาทำงานห้องดีกว่าทำงานลูกค้า ขอให้พ่อหลวงรักคุ้มครองครับ ตากฝนมา5 วันแล้ววันนี้ ขอบคุณคุณแม่ที่ให้ไก่ ปีกไก่มา น่องหนึ่งแล้วข้าวเหนียวห่อหนึ่งแล้วก็นมอีก แก้วหนึ่ง นมโอวัลตินแก้วหนึ่งขอบคุณพี่ชายร้านขนมปัง บ้าบิน ผมกินจนเหลือก้อนแค่นี้ละ นมกับขนมปังอยากนมกับขนมปังมากโอเคครับ มาลุยพระอุตคุตกันต่อดีกว่า อันนี้ทำงานอยู่ห้องผมครับ ไม่ไหวเหมือนไม่สบายเดี๋ยวกินยาดักไว้ก่อนนะ โอเคครับกินยาพารา พระอุตคุตครับ วาดไม่สวยไงโทษทีครับพี่ชาย ตอนนี้ได้ช่วงบนพระอุตคุตแล้วครับ เดี๋ยวมาดูช่วงล่าง ขัดสมาธิของพระอุตคุตกันครับ <laughs> เหมือนผมลุ่มๆ <laughs> คันเนื้อคันตัวเหมือนไม่สบายนะ โอเคครับ วันนี้พัก โอ้โหฝนยังไม่หยุดเลยดูแปะๆอยู่เลย ถ้าเกิดอยู่ไปนี่ไม่สบายเอามากๆจริงๆแน่เลย โอเคครับขอให้พระอุตคุตคุ้มครองทุกคนนะครับพ่อค้าแม่ค้าสู้ๆครับ วันนี้โนสู้ไม่ไหวครับขอหนีครับก่อนครับ ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าที่ให้ติดของมากินกันครับวันนี้ได้แค่20 บาทเองครับ ขอบคุณคุณอาที่ชื่นชอบหลวงพ่อกลวยครับ เลยให้มา20 บาทถ่ายรูปค่าถ่ายรูป ครับผม เลยขึ้นรถมา10 บาท แล้วก็มีเก็บ10 บาท แต่ติด ไก่ไว้น่องหนึ่งข้าวเหนียวห่อหนึ่งติด น้ำโอวัลตินไว้แก้ว20 บาท กินกับขนมบ้าบินของพี่ชาย ชิ้นหนึ่งครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอาไปให้ครับ โอ้คันเนื้อคันตัวเหมือนไม่สบาย ขอให้พระอุตคุตคุ้มครองครับ ขอให้พ่อหลวงคอรอก้าคุ้มครองครับ อยู่แบบพอเพียงครับ นี้ผมวาดองค์พระอุตคุตเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดูลายกนกกัน <laughs> โอ้ น่าปั้นมากครับพระอุตคุต วาดไม่สวยยังไงโทษทีครับพี่ชาย ขอให้พ่อหลวงรักษาคุ้มครองครับ ฝนยังไม่หยุดตกเลยที่ผมอยู่เนี่ยผมเป็นไข้หวัดใหญ่แน่นอนนะมาดูแล้ว ดีแล้วกลับมาทำห้องแล้ว เคลียร์งานให้พี่ชายพ่อค้าแม่ค้าสู้ๆครับ งานที่งานเกษตร ทั้งลพบุรีแล้วพ่อค้าแม่ค้าทั้งลพบุรีสู้ๆครับ ลองฝนไม่สบายกันด้วยขอให้พระอุตคุตคุ้มครองครับ ตอนนี้ไฟดับอีก ดูท่าผมต้องนอนพักแล้ว สึกรุ่มๆเอาไฟมาแล้ว นี้ผมขอวาดพระอุตคุตแค่นี้ก่อนนะครับ ผมรู้สึก รุ่มๆหนาวๆร้อนๆขอกินยานอนพักก่อนนะ วันนี้ผมนอนเยอะผมว่าผมไม่สบายแน่เลย แล้วก็ไปวาดรูปที่งานอำเภอโดนฝนมาอีก มันหนาวๆร้อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดตื่นมามีแรงก็จะวาดกนกครับ ไงผมอยากวาดให้เสร็จวันนี้เลยครับ แต่ถ้าร่างกายไม่ไหวก็ ให้ร่างกายตัวเองพักแล้วกันนะ โอเคครับพรุ่งนี้ต้องมีงานต่ออีก โอ้ย ผมไม่อยากค้างงานไว้ เดี๋ยวชนกับงานอื่น โอเคครับขอให้พระอุตคุตคุ้มครองครับ ผมขอกินยานอนพักสักแป๊บนะ ขอให้พระหลวงและก้าคุ้มครองครับ โอเคครับพระอุตคุตคุ้มครองทุกคนครับ เราไม่สบายกันด้วยทุกคนครับ ผมว่าผมไม่สบายนะครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขา เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่